กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผม BigPlaza นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในประเทศ WhiteCity สองจุดศูนย์ นะครับผม และวันนี้ผมก็จะมา รีวิวหน่วยงานหมอนะครับผม ว่าวันหนึ่งหมอเขาทำอะไรบ้างนะครับคำสั่งหมอมี ทำยังไงนะครับผมไปรับเคสรับคนป่วย ชุบคนป่วยประมาณนี้ครับผมรักษา คือเราต้องทำไงบ้างเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับผม อ่าส่วนใครที่อยากจะมาสอบเป็นหมอนะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบได้นะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยว ขอ ขอยกเลิกคำสั่งก่อน ปึ๊บ ปึ๊บนี่อันนี้ผมอยู่ในโรงพยาบาลนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมขออธิบายเรื่อง อ่าค่าบริการต่างๆก่อนดีกว่านะครับผม อ่า ค่าบริการบริเวณในเมือง แอล เอส นี่นี่นี่จะบอกตรงไหนนะ เนี่ยเนี่ยอ่าในเมืองเนี่ยนี่นี่ในเมืองในเมืองในเมือง ในเมือง แอล เอส เนี่ย รอบตรงนี้เลยนะรอบตรงนี้นะนี่นี่นี่ที่เป็นเมืองเนี่ย อ่าค่าชุบนะครับ ค่าชุบแปดร้อยนะครับ และฮิว ฮิวคือการเพิ่มเลือดนะครับคือตอนเราชุบขึ้นมาเนี่ย เลือดมันจะไม่เต็มทุกคน ตอนชุบมาเลือดจะไม่เต็ม อ่าแล้วก็ เราต้องฮิวให้เขานะครับก็ห้าร้อยบาท ก็ รวมๆกับค่าชุบแล้วนะค่าชุบแปดร้อย ค่าฮิวห้าร้อยคืออันนี้พูดในเมืองนะครับ ก็ตกเคสละ อ่าหนึ่งพันสามร้อยนะครับผมอ่าบริเวณในเมืองนะบริเวณในเมือง และต่อมาเป็นบริเวณนอกเมืองครับแบบไกลๆแล้วนะนี่นี่นี่ที่ไกลไกลออกมา นี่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  ที่ไม่ใช่ในเมืองอ่า แอล เอส นะครับ ก็ค่าชุบหนึ่งพันนะครับ แล้วก็ค่าฮิวเจ็ดร้อยนะครับก็เคสละ ตกเคสละ พันเจ็ด อ่ะโอเค อ่าแล้วก็ในส่วน มีอ่าเคส อ่าที่เลเบลตรงนี้เลเบลก็คือตรงนี้นะนี่นี่นี่ตรงนี้ ถ้าเกิดเราจะต้องเข้าเลเบลเราต้องพาตำรวจไปด้วยอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับผม อ่ะโอเค ประมาณนี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อ่าก่อนจะไปปฏิบัติหน้าที่นะครับผมเราต้องมาเข้าเวรตรงนี้นะ นี่นี่ห้องเข้าเวรนะก็เดินมาที่ตู้นะครับทุกคน กด N ปุ๊บแล้วก็คำสั่งเริ่มงานนะครับ ปุ๊บ แล้วก็มันจะ อ่าขึ้นตรงนี้ว่า อ่าผมได้ อ่าเริ่มปฏิบัติหน้าที่แล้ว แล้วก็มันจะบอกจำนวนหมอที่ออนไลน์สองคนนะครับ และ ก่อนจะไปนะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นชุดหมอนะครับ ผมจะใช้เป็นอันนี้นะ นี่ ชุดนี้ชุดนี้ อ่าเดี๋ยวให้ดูทั้งหมดเลยนะ อ่า skin เจ็ดสิบ ปุ๊บ นี่ก็จะเป็นชุดหมออันนี้นะครับ ก็จะอ่า ตัวต่อไปก็จะเหมือนกันนะ แล้วก็ skin สามหนึ่งหกนะ จะเป็น skin ผู้หญิงนะครับ นี่ ผมจะใช้หกสิบแปดนะ ปุ๊บ นี่นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเรา มาดูอันนี้ก่อนดีกว่า อ่า คำสั่งหมอ คำสั่งหมอ ถ้าเกิดเราจะชุบคนป่วยขึ้นมานะครับ ให้ทับ C P R แล้วก็ตามด้วย ไอ ดี สมมติผมจะชุบ ไอ ดี ห้าสิบสี่ แล้วก็ตามด้วย อ่า ค่าชุบ แปดร้อย ประมาณนี้ครับ แล้วถ้าเกิดเราจะชุบเฮ้ยเรา ขออภัยครับ ถ้าเกิดเราจะรักษาหรือฮิวเขาเนี่ย ให้ทับ ฮิวนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ตามด้วย ไอ ดี แล้วก็ตามด้วย ค่าฮิวนะครับ ค่าฮิวจะร้อยปึ๊บ ก็จะประมาณนี้ และ คำสั่งหมอต่อมานะครับ ทับสี่ ทับสี่นี่คือการลาก ลากผู้เล่น หรือลากศพ ทับห้า ตามด้วย ไอ ดี มันก็จะเป็นการ อ่า ดึงคนป่วยขึ้นรถนะครับ อ่า ต่อมานะครับ ทับ R ทับตัว R เนี่ย ก็จะเป็นการ เนี่ย วิทยุ คือคุย คุยกันในในหน่วยงานหมอครับ ในหน่วยงานหมอนะ จะ คน คนอื่นจะไม่ ไม่เห็นนะครับ คนที่ไม่ได้เป็นหมอเขาจะไม่เห็นนะ อ่า โอเค คำสั่งต่อมา ก็จะเป็น คำสั่ง D นะครับ อ่า คำสั่ง D มันเป็นวอนะครับ วอรวม อ่า ทุกหน่วยงานเลย รวมถึงสภาด้วย แบบตลอด้วย คือตอนที่เราจะไป อ่า สมมติเราจะไปเคส อ่า ในเลเบล เราก็จะจะทับดีแล้วก็ขอกำลังตำรวจหนึ่งนายนะครับ เพื่อไปเป็นเพื่อนเรานะครับ อ่า แล้วต่อมานะครับ จะเป็นคำคำสั่ง ซี เอส เอ็ม นะครับ ซี เอส เอ็ม เนี่ย คือการตามตามตัวนะ เปิดจุดผู้เล่นนะครับ เป็นการเปิดจุดผู้เล่น อ่า อย่างเช่นเดี๋ยวนะ ผมจะหา ไอ ดี ไอ ดี หนึ่งนะ ผมจะทับ ซี เอส เอ็ม หนึ่ง ปึ๊บ อ่า แล้วมันจะจะขึ้นจุดแดงในแมปนะ เนี่ยเราก็หาเลย อ่า นี่เขาอยู่เขาอยู่เหมืองนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเราจะปิดจุดนะครับ ก็ทับ off ซี เอส เอ็ม เลยนะครับ ปึ๊บ มัน มันก็จะหายไปนะครับ อ่ะ แล้วคำสั่งต่อมานะครับผม คำสั่ง medic ดูเคสตกค้างนะครับ นี่ก็ถ้าเคสตกค้างมีมันก็จะขึ้นชื่อมาตรงนี้นะครับผม อ่ะ โอเค ปิดไป อ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับคำสั่งหมอ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของยานพาหนะหมอกันดีกว่านะครับผม อ่า โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นรถคันแรกนะครับ ของหมอนะครับ คันนี้ก็จะเป็นบูลเลตนะ มันจะวิ่งแรงวิ่งเร็วด้วย คันนี้ คันนี้จะวิ่งไวมากครับผม ส่วนใหญ่นะ แพทย์ทุกคนเลยนะทุกนะครับ เขาจะใช้รถคันนี้กันนะครับ เพราะว่ามันแรงจริงๆนะครับ นี่ มันแรงมากนะ แต่ผมไม่รู้ว่าผมสามารถ อ่า เปิดให้ทุกคนดูได้หรือเปล่าว่าความเร็วมันเท่าไหร่ อันนี้ก็เอาเป็นว่ามันแรงนะครับ คันนี้เอาไว้สำหรับวิ่งไวนะครับ แบบเคสที่อยู่ไกลๆนะครับ เราจะเอารถไปก็ได้นะ วิ่งไวไปก็ได้ อ่าโอเค เนี่ย โมเดลก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ บูลเลตนะ นี่ อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปดีกว่านะทุกคน อ่า ต่อมานะครับผมก็จะเป็นมอไซค์ของหมอนะครับผม นี่จะเป็นคันนี้เลยนะ นี่เปิดไฟโชว์เลย <laughs> อ่ะ คันนี้ก็สำหรับ อ่า วิ่งใกล้ๆนะครับ วิ่งใกล้ๆ นี่ก็จะเป็นสองล้อมอไซค์เท่ๆนะครับผม นี่นะครับ โมเดลก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปเลยดีกว่านะครับ อ่า โอเคครับ คันต่อมาก็จะเป็น ambulance นะครับผม คันนี้ก็จะบรรจุผู้ป่วยได้หลายคนอยู่นะครับ คันนี้พิเศษยังไง คันนี้พิเศษที่ว่าสามารถเปิดไซเรนได้นะครับ นี่ นี่นะครับ การเปิดไซเรนนะครับ ถ้าเป็นใน พี ซี ก็กดตัว H ตัว H นะครับ หรือจะกด อ่า ชิปล็อกก็ได้ นี่ มันก็จะติดไซเรนขึ้นมาแบบนี้เลย อ่า แล้วการเปิดไซเรนมันมีสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็แบบนี้นะ แบบปกติ แบบที่สองจะเปิดรัวๆนะครับ แบบนี้แบบที่สองจะเป็นการกดค้างนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเรายังมีอีกนะครับ ยังมีอีกหนึ่ง หนึ่งคันนะครับ ที่เป็นยานพาหนะขับบนถนนนะ ยังมีอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่าโอเคครับทุกคนสำหรับคันนี้ก็เป็นจักรยานนะ เอาไว้ขี่เล่นนะครับ อืม เผื่อใครเบื่อแบบ แบบเบื่อแล้ว <laughs> อยากขับ อยากขับ อุ้ยอยากขับเล่นก็ สามารถขับเล่นได้นะครับ แต่ขับได้เฉพาะเพศนะครับผม โอเค คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเนาะ เอาไปดูคันต่อไปดีกว่านะครับ คันสุดท้ายนะครับ อ่าโอเคครับผม มาถึงยานพาหนะ อ่า สุดท้ายของเราแล้วนะครับผม อ่า ก็จะเป็นฮอนะครับ ฮอนี่ใช้สำหรับ อ่า เคสที่อยู่ไกลนะครับ อย่างเช่น เคส เคสเนี่ย เคสที่อยู่ หรือเขาจะมาอยู่บริเวณเมืองนี้ หรือตรงนี้หรือเป็นเหมืองนะครับ หรือเขาจะไปเสียชีวิตอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้ฮอได้นะครับ แต่ฮอเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ได้กับในเมืองนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับยานพาหนะของหมอนะครับผม อ่ะโอเค อ่า ต่อมานะครับผม ก็ อ่าโอเคครับผมต่อมานะครับ คือเราจะรู้ได้ไงว่ามีเคสมา ทุกคนเห็นตรงนี้เปล่าครับ เนี่ย เหตุฉุกเฉิน เก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ย มันก็จะเป็น ไอ ดี มา แล้วก็พิกัดมา แล้วมันก็จะ แจ้งใน อ่า จะเป็นจุดสีแดงครับ จุดสีแดงในแมป เนี่ย ขอดูหน่อย นี่นี่ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วทำยังไงไม่ให้รับเคสซ้ำกัน อ่า อย่างเช่นคนนี้นะครับ เนี่ย เขาจะบอกว่า ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด นี้ก็คือ ไอ ดี ที่เขาจะไปนะครับ มันก็คือ ห้าสิบเจ็ด อ่า ก่อนจะไปเคสทุกครั้งนะครับ ให้ทับ R แล้วก็บอก ไอ ดี ไป สมมติว่าไป ห้าสิบเจ็ด ก็บอก ห้าสิบเจ็ด ไป ประมาณนี้ครับผม เพื่อ ไม่ให้ อ่า เคสชนกันครับ แล้วเคสชนกันครับผม อ่า เดี๋ยวผมรอเคสสัก เคสสองเคสแล้วกันนะ จะรับให้ทุกคนดูครับ เอาโอเคนะครับ ระหว่างรอเคสมาผมขอไป อ่า ถาม อ่า เพื่อนๆที่เป็นหมอก่อนนะครับ ว่าการเป็นหมอเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวลองไปถามดูนะครับ อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับใครบ้างครับผม แนะนำตัวหน่อยครับ
ลูคัสครับหมอลูคัส หมอตาครับ
อ่าโอเคครับอ่า การเป็นหมอเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างครับผมช่วยบอกอ่าคนที่อยากจะเข้ามาเป็นหมอหน่อยครับ
ก็เป็นหมอก็ได้ช่วยเหลือประชาชน มีประสบการณ์มากมาย
ก็ได้พบปะผู้คนแบบภายในเมืองด้วยเยอะเยอะ
อ่าโอเคครับ
โอเคครับ
อยากฝากอะไรถึงคนที่
ถึงคนที่
อ่าอยากมาสอบหมอแต่ไม่กล้าไหมครับ
เป็นหมอก็ไม่ได้แย่นะครับ
นี่ โอเคครับขอบคุณมากครับผม อ่าโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มีเคสมาหนึ่งเคสนะครับผมให้ทุกคนทับ R แล้วก็พิมพ์ ไอ ดี นะครับ เพื่อเป็นการแจ้งนะครับผม แจ้งคนในหน่วยนะว่าเราจะไปเคสนี้แล้วก็ต่อมาก็ใช้คำสั่ง ซี เอส เอ็ม นะครับแล้วก็ตามด้วยยี่สิบเจ็ดเพื่อเป็นการล็อก อ่าล็อก จี พี เอส นะครับคือล็อกไอตัวเนี่ยไอแดงๆเนี่ย อ่าเดี๋ยวหาก่อนอ่าโอเคเขาอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปกันเลย ซึ่ง อ่าผมว่าผมเอาอีกคันไปดีกว่าว่ะ เอา ambulance ไปดีกว่านะ โอเคเดี๋ยวเอา ambulance ไปดีกว่าทุกคนจะได้เปิดไซเรนด้วย นี่หลบตรงนี้ปุ๊บ ambulance ปุ๊บ โอเคครับ ไปกันเลย อ่าโอเคครับตอนนี้ผมก็ถึงเคสเรียบร้อยเลยนะครับผม อ่าเข้ามาปุ๊บก็ ให้ทำการทับ ซี พี อาร์ ตามด้วย ไอ ดี นะครับแล้วก็จำนวนเงินตอนนี้เป็นนอกเมืองก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ทับ ฮิวนะครับ อ่า แล้วก็ตามด้วย ไอ ดี แล้วก็จำนวนเงินก็อันนี้เจ็ดร้อยนะ แต่ก่อนที่เราจะ ฮิวให้เขานะครับ เราต้องถามก่อนว่าเขาจะฮิวหรือเปล่า อ่า ฮิวหรือเปล่าครับ
หิวครับ พอดีผมขับรถตกถนน เรียบร้อยเลย
โอเคครับผมขับรถปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณ ครับ
อ่า โอเค พอเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปโรงพยาบาลนะครับ
ประกันตัวมันพี่โอ้โหไม่ไหวเลยชีวิต ไอ้ผมเอาของพี่เข้ามาเก็บเร็ว
อ่า ผมลืมบอกนะ พอเสร็จเคสปุ๊บ ให้ทุกคนครับ off ซี เอส เอ็ม เพื่อปิดจุดสีแดงไปนะครับ นี่มันก็จะปิดแล้วเราก็จะไปขับรถไปโรงพยาบาล อ่า แล้วผมก็ถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับผม อ่า ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ อ่า การรีวิวหน่วยงานหมอนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ อ่า ส่วนใครที่แบบ อยากจะเป็นหมอนะครับผม ก็สามารถ เข้าไปสมัครได้ที่ Discord นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord เอาไว้ใต้คลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย